นั่นมาตันอย่างเกเซียยกชงแล้วนะ สละเอหอลอสละอาเอาไม่โทเข้ามามันจึงมีความหมาย เราหรือสุราเมลัยกินกันที่ไหนก็ม่วนกันที่หัน ม่วงคำป้อชาตรีจัดงาน ฉลองเฮือนใหม่หลังนั้นนะวันนี้ได้ตึงม่วนตึงงานเฮาอย่างมามันกับบ้านโป่งแยง
เซ้ย เบาได้เบาเนอะตัวจะอยู่แห่เมินอยู่นะเจ้า
สละเอหอลอสละอาเอาไม่โทเข้ามามันก็มีความหมาย เล่าเล่าเล่าหรือสุราเมลัยกินม่านเหนือเมาโผดไปบ้านใต้กินดีก็ดีกินเสียก็เสียพ้องรักยุบนมน้องเมียพ้องเปียก้นลูกไฟ
อัน แต่แล้วโอ้ โหเนี่ยกะมันเนี่ยกะนิสัยมันแบบนี้อย่างเงี้ยโอ้ย
มันนวลมือน้องน้อง
ตกอกตกใจภัยจะเหมือนข้าเจ้าว่าได้ผัวกินเหล้าเจ้าตึงว่าบ่ไหว
อ้าว
บ่ฮู้เป็นกรรมมันเป็นเวรอันใดตอนเอากันใหม่มันหัวใจสดชื่นแล้วก่อนบอกก็อยู่ด้วยกันละเมินนะไปละผัวเริ่มออกลายมันหัวใจคมเขินมันปิกเข้าบ้านเด็กเด็กตื่นตื่นไปห้องแม่เมียตื่นว่าน้องจ่าพี่เมา กูง่ายอย่างเงี้ยกูง่ายอย่างเงี้ยโอ้นะโมสาโท
สองหน้า สองหน้าคนหลายนี่สวก
เลิกการเลิกงานเว่หันเว่นี่อย่างก็เป็นเศรษฐีมีเงินเต็มกระเป๋าบัดทีลูกให้มากินซาลาเปาหมอกสิบหมอกซาวยังมามีเงินเหือกินเหล้าอย่างอาเซียเจ็ดเหือปอปะตันทีตาเข้าสารนั้นปอบ่มีเงินซื้อ
เพื่อนเลี้ยงฮะกะกีนะกะ
โอ้ มาต้องมาต้อง
สุราน้ำปิดนะกินแล้วก็เมาซึ่งอ่ะ
มันเนี่ย
อีนายก็จะไปว่ามันยังเปิ้นกินเอาม่วนเปิ้นกินเอางานพ่อตังม่วงคำพ่อเอาโป่งเยงนอก
ถึงจะว่า
กินเมื่อมีการกินเมื่อมีงานบัดใจมากินหน้าเลื่อมตาลอก
มันมาได้มันมาได้
กินอย่างที่เราโป่งเยงนอกเปิ้นกินเอาม่วนกินเอาสังคม
ก็สูงมันมากินเหมือนเจ้าบ้านเปิดนะกันน่ะ
สุราน้ำเล่าเขาว่าของกินปิดกินวันน้อยวันนิดมันจะไปเป็นอย่างพ้องกับมักเมียงอ่อนบุรียาบันเปิ้นกินกันเหมือนม่วงคำเจ้าบ้าน กินอย่างพี่น้องปุ่งเยงกินตาวันแรง มันม่วนลำ
มันบะม่วนเจ้าบะม่วนเนี่ย กะ
จีมห้านี่กินไล่ฝนไล่ลม
มันมาจมฮือเมียแล้วว่าบาหูจักเก็บมันอะยังมาเจ็บในหัวอกหัวใจ ที่ซื้อกินเหล้าละมันเป็นขวดจะเต้าได้นะแปะเปิ้ลนะเป็นสายพ่อแต่หูงัดกา ว่าเงินเก็บจะเอาไหนละบะไม่ละบะเลือแกงปีละมันบ่ได้ใส่ห้ามันใส่น้ำแข็งแล้วใส่โซดาอยู่ตูบน้อยมุงคามันกินอย่างอาเฮีย
โอ้เนาะขนาดฝรั่งยังกินพวกเมาอ่ะ
โอ้ไม่ใจได้ปนเต้นมาได้หรอ ก้าสมาชิกก็ฮือไปใจเดือนหน้าก้าไฟฟ้ายังบัดได้ไปเสียเปิ้นว่าก้าหวยยังบัดได้ไปเคลียบ่หันใจเมียบัดได้นุ่งได้ย่องอะเสื้อสาผืนใส่ได้3 ปีไปเอาเตียวที่ซ่อนตังในก็ถูกได้จกนางวง เนี่ยความในใจของเมีย
จม มันจม ฮักกินหมอกเป็นยุคฮักกินหมอกเป็นยาลุงแก้วลุงมากินเหล้าบะหันภายใต้รัฐบาลผลิตลิขสิทธิ์ประเทศไทยเขาตึงเป็นขายเต็มจ้องเต็มบ้านถึงบ่มีประโยชน์กับคนดื่มคนกินแต่เงินภาษีแผ่นดินก็เงินขี้เหล้าทั้งนั้นแปลงแผ่วโฮงเฮียนสร้างแผ่วโฮงบ้านหน่วยราชการเอาแปลงแผ่วอบต
โอ้ เอามาประคั่วกับอะไรแม่เฮ้ย มาสั่งโม
โต๊ะรัฐมนตรีเก้าอี้นายกรถถังปืนครก F16 ปืนพาถ้าหมู่ห้าบกินเหล้ามันเอาภาษีไหนมา
อะไรล่ะ
แปลงแผ่วหงยาไว้รักษาคนเฒ่าคนลวกก็กิน
อะไรล่ะ
คนแง่วก็กิน
โอ้โห
ป้อนักดนตรีก็กินทอกแห้วทอก
เปิ้งมันแบบมีเงินกันเนี่ยคนอย่างเงี้ย
จี มันกินกันทั้งนั้น
ขนาดเงินเดือนออกมาหมดละหมดลึงเหม็นขี้หาตึงตึงตึงไข่หนีไกลไกลตีพ่อกระเป๋าก็เหลือใบสาวส่งใบว่าเสียงอกเสียงใจเป็นไข่ให้ไข่ห้อง ผัวเปิ้นบอกกินเหล้าเมายาปิกเข้าบ้านมาอูจะจานอกนอกมาพ่อผัวเฮาแปลงหัวยีสองป้องซับมาไว้หนวดป้องมาห้องเพลงเป็นลายกูกายกูกายโอ้ย
ใกล้กันละ
ละแน่นอน
ห้ามาอยู่ม่วงคำ
ก็มาพ่อผัวเปิ้นก็เป็นดีอ้างดีอวดผัวเฮากำขวดมาเป็นเส้นเป็นสายมาแรงชอบเมามาเจ้าลูกควายการงานบ่ไปนอนตายอยู่บ้านนอนรับลูกควายกินข้าวในแล้วเบกหมอนใครใส่น้ำมาก่อนไอ้ทวัดหมอนการกูกายกูกาย นี่ใครมีดฟันคอซะกับไม่แม่แกอุ้ย
กำกะใกล้สองกำก็ใกล้กำเดียว ฮาจะย้ายมาอยู่ม่วงคำแซวจี
ใครจะเอาสู
ตั้งเพมีก้าคนงามคนดีพ่อลุ่มเวทีถึงโป่งแยงในถึงโป่งแยงนอก
สุดยอดจ้ะ
บ่อันจะขึ้นไปหมู่สี่พด
ไปที่ไหน
ก็ไปแวะกองเฮะไอจะบอก
บ้านไหนบ้านไหนออก
หรือจะไปโป่งแยงในโป่งแยงนอกตั้งเพเปิ้นมีก้าคนงามงาม
อ๋อไม้ตาไผ่ไว้ขอถามไผ่จะเอาสู
ฮะ
ไผ่จะเอาอ่ะ
ถ้าปุยไฟบ่เอาจะมาอยู่กับเจเอียง
อันเจ๊เจี๊ยบฮัน
จะเฮอเป็นเลี้ยงมันคงบ่เป็นอย่าง
เอาคนใดอ่ะ
ตั้งเพเปิ้นรวยตึงเงินตึงคำมาอยู่กับเจเอียงมันก็ห่างตึงได้ก่อนว่าหมู่สามเขาไล่ห้าหนีจะย้ายไปอยู่หมู่สี่จิกปิกบนดอยไปไหม
อ๋อจังซอขี้ค้านไผ่ว่าเอาอย่างไร
จีบตอนนี้ฝนเม็ดใหญ่
ก็ว่าเอาผัวจังซอขี้ค้านจะมาอยู่กับบ้านแล้วผู้จะเอาไผ่ไหน ไปถามพ่อละพี่น้องยิ่งใจ การอันใดสู่ก็ยะสักอย่างการงานก็บนักการงานก็บลายบสมเปิงปอจะไปเป็นพ่อบ้านว่าเอาผัวจังโซมีกับคนขี้ค้านอายพี่น้องเจ้าบ้านบ่ได้
ไผ่เป็นคนเล่าว่าจังซอขี้ขาน
เขาเล่ามา
ไผ่ว่า
พ่อแม่เลี้ยงอาลีอันนี้เป็นคนใจใหญ่ถ้ามาเป็นคนใจมันไปเงี้ยเวียดเงี้ยการมันโสดประเดียวจนปอปะได้แต่งงานเมียมันจนประนมยานหน้ามันจนปอแหงจนปอปะได้กึ่งกินข้าวกินปลากินกันเหล้าสุราจนปอเป็นหน้าแรง
ไอ้นี่มันพอปอกับพ่อถา
จะไปว่าไปเลย
ฝนตกลงมาแหมแล้วยกขวดยกแก้วเขาขยับขยายเอ็นดูขี้เหล้าตั้งเก้าบ่ไฟ
จ้ะ อ๋อ
หามานับลายเขาย้ายไปสามรอบ
สามรอบละ
รอบนี้จะเป็นรอบที่สี่
อ๋อ
บาเดียวเขาจะหนีไปมอบเก้าบ่ไฟย้ายสามรอบสี่รอบอย่างปอเอ็นดูตังขี้เหล้าโป่งแย่
เอ้ย มันอย่างหูไม่เลี้ยงเอ่ย
กินเหล้าบ้านใหม่มีกะอุปสรรคปุยไฟทาวัดถึงมันได้กินแหนงอยู่บนเวทีดูตั้งสองตั้งแยงขี้เหล้าโป่งแยงเดี๋ยวย้ายนี่ย้ายหันย้ายเหนือย้ายใต้ย้ายซ้ายย้ายขวาแก้วตะกี้นั่นกายังบ่มาบนหา
โอ้ ขอเอามาแก้วเดียวเนอะไปเลี้ยงเนอะ
จ้างปีย่างก่อน ประกาศ
ประกาศมาได้
แก้วเบียร์จ้างซอหาย
โอ้เอาละเฮ้ย ก็ไปยุ่งยิ่งหยังอยู่ประดอกประดายมาขหักเลือดเบียร์แห่งรัฐวัฒน์แล้วบ้านสู่ก็ไปใกล้ๆเนี่ย
เอามาล่อเขาอ่ะแล้วมันหายอ่ะตะเกีย
ก็มันหายเนี่ยก็เปิ้นย้ายไปสี่ตี้ มันก็ดู บ่ดูตั้งนะกะ
นะ มันต้องรบกวนเจ้าภาพ พอละเมืองผ่อ
เนี่ย ได้เจ้าภาพเขานะคะ ว่าจะได้ก็มีนะ เป๋นบาปเป๋นกรรมแล้วใหญ่ๆ น่ะ
ดีแต๊ นี่แต๊ เนี่ย นะ เข้าใจ๋ เข้าใจ๋ โอ้ ฝนย้อยใส่นม
เบียร์ ฟองเบียร์ โอ้ ขอบคุณเจ้า ดอก เป๋นก๋านแม่เลี้ยงอาลี บ่ดอกบ่ดาย
นะ วันพูกวันฮือนี่อย่าเมื่อยละ
บ่ไผเมื่อย
กะเมาเตียวขึ้นเตียวล่องนี่ก็อีดเตนแล้วนะ แล้วมาอีดกิ๋นเหล้ากับหมู่โป่งแยงนอกฮะ เมืองผ่อน่ะ
น่ะ น่ะ
มันอีดนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย
เปียละ
ฝนตกหำเจ้าภาพแผงว่า โอ้ นั่นน่ะ เก็บไงล่ะ
อุ้ย
โอ้
อย่ามาหื้อมันเปียฝั่งตักหงายท้องก็ได้
นักดนตรีบ่ผ่ออะ
เปียหมดละ เบาะนั่งแม่ครูคำน้อย
ขยับมา ขยับมา ขยับมานี่
แม่ครูคำน้อยนี่